สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาหาสาเหตุและแก้ปัญหาครับผม เวฟ110 i ครับปี 2021 นะครับ ตัวเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับผมเป็นเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับผมเป็นปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 27,000 นะครับผม ครับคันนี้ก็มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เสียงดังนะครับผม น้ำมันเครื่องก็ไม่ขาดนะครับผม น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ๆนะครับผม รถก็ไม่ควันนะครับผม น้ำมันเครื่องไม่ขาด เติม ทุกระยะนะครับผม เช็คตรวจเช็คตลอดเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ รถไม่ควันนะครับผม ครับคันนี้น่าจะมีปัญหาพวกลูกปืนราวลิ้นนะครับผม จุดหนึ่งแล้วนะครับ จุดสองก็ชุดโซ่ราวลิ้น ลูกยางกดโซ่ ลูกยางกลิ้งโซ่ต่างๆนะครับผม ครับรุ่นนี้เขามันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยทนนะครับ เพราะว่า มีลูกค้าบ่นนะครับทำไมขี่ ออกรถใหม่ๆนะครับ ผมขี่ไปประมาณปีเศษๆแล้วก็เครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับ ก็เป็นจากการผลิตหรือชิ้นส่วนอะไรที่ ไม่มีคุณภาพสำหรับ Honda นะครับ ครับเดี๋ยว จะรื้อดูนะครับว่าจะได้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผม ครับผมเราก็ค่อยๆแกะทีละชิ้นนะครับ ครับโซ่ราวลิ้นก็อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับหย่อนนะครับผมส่วนลูกปืนแคมก็อยู่ ในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็น พวกลูกยางกดโซ่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นแกนดันโซ่นะครับ ตัวนี้ฝังอยู่ด้านในนะครับผม ครับแต่ก่อนก็อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวนี้เขาทำมาอยู่ด้านใน ทำให้มันยากกว่าเดิมนะครับผม ยากต่อการซ่อมบำรุงนะครับ ส่วนตัวเจ้าปัญหาก็คือตัวนี้ครับผม ลูกปืนแคมตัวนี้ครับมันหลวมนะครับมันโยกไปโยกมานะครับ ทำให้เครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับผม เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับผม ครับเป็นเกือบทุกคันนะครับตระกูลเวฟ 110i ตัวใหม่นะครับผม ส่วนตัวเก่าไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า อะไหล่และอุปกรณ์ก็ น่าจะดีกว่ากันนะครับ ส่วนเป็นตัวใหม่ ก็ เริ่มจะ ไม่เข้าท่านะครับผม ครับลูกปืนตัวนี้ครับ ส่วนเจ้าตัวเล็กก็ ไม่มีปัญหานะครับผม ครับมีปัญหาแต่เจ้าตัวนี้นะครับ ครับ หลวมมาก แล้วก็ชุดโซ่ล้อลิ้นนะครับเดี๋ยวถอดออกมาก่อน ครับตัวนี้ก็ ลูกยางเริ่มแข็งตัวแล้วนะครับผม ลูกยางตกกดด้วยเจ้าโซ่นะครับตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นตัวกลิ้งนะครับผมก็ เริ่มเป็นร่องแล้วนะครับผม ครับแนะนำให้ใช้ของแท้นะครับเพราะว่า ลูกยางพวกนี้จะ ถ้าเป็นของแท้จะทนความร้อนนะครับผม ครับ ตัวนี้ก็ ยืดนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเตรียม อะไหล่นะครับผมแล้วก็มา ลองใส่กันนะครับ ครับมาดูวิธีตั้ง mark วิธีประกอบนะครับผมเดี๋ยว ผมขออนุญาตไปเตรียมอะไหล่ก่อนนะครับ อะไหล่มาครบแล้วนะครับผม ลูกปืนเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ครับประกอบเรียบร้อย นี่ก็เป็นลูกยาง กลิ้งโซ่ครับ ลูกยางกดโซ่ตัวบน โซ่ราวลิ้นนะครับ แล้วก็ลูกยางปลายแกนดันโซ่นะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบใส่กันนะครับ นี่ครับลูกยางปลายแกนดันโซ่ก็ สวมเข้าง่ายๆครับ โซ่ราวลิ้นก็เป็นเวฟ 110 i ใช้ด้วยกันทุกรุ่นนะครับผมเป็น90ข้อนะครับ ตัวดันโซ่ราวลิ้นล่างก็ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ครับเราเอาแม่เหล็กใส่แล้วก็หมุนถอยหลังนะครับผมให้โซ่มันเข้าที่นะครับ ครับโซ่เข้าที่แล้วก็หมุนกลับเหมือนเดิมนะครับ พยายามให้ตรง mark นะครับผม ครับ ตรง mark ก็คือตัว T ตัวนี้นะครับผม ถ้าใครไม่ ถนัดก็ ใช้ ถอดไอ้เจ้าฝาครอบนะครับผม ดู ตัว mark ตรงนี้นะครับผม ตัวผมตั้งไว้ตรงเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปดูไอ้เจ้าตรงนี้นะครับ เราใส่ตัวนี้ก่อนนะครับผม ตัวกลิ้งโซ่ ตรงรูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อยๆใส่นะครับผมเพราะว่า มันจะเข้ายากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถอดฝา หาตำแหน่งเอานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นนะครับ เพราะว่า ระวังพวกนี้แตกนะเพราะอลูมิเนียมนะครับผม ครับคราวนี้เราก็มาใส่เจ้าตัว นี้นะครับ แล้วก็ ตัวล็อก กันหลุดครับ ตอนนี้เราก็มาใส่จานโซ่แล้วลิ้นนะครับผม ครับเรา ก็จะดันตัวนี้ขึ้นไปนะครับผมเราจะไม่คลายตัวนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าคลายมันก็ใส่ง่ายแต่ว่าเราต้องมาหยอดน้ำมันเพิ่มนะครับผม ผมจะดันใส่เข้าไปเลยนะครับ ดันในเจ้าตัวนี้ลง เจ้าแกนดันโซ่ตัวนี้ ง่ายๆครับ ครับดันก็เอา ไขควงค้ำยันไว้แบบนี้นะครับ เราก็มาใส่เจ้าจานตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นมาร์กนะครับตัวรูปกลมๆนะครับผม ตัวนี้ก็ขึ้นไปนิดหน่อยนะครับผม แล้วเราขยับลงมา เฟืองล่าง ผิดมากไปนิดนึงก็เครื่องยนต์สะดุดนะครับไม่อยากติด ครับตัวนี้ตรงเป๊ะแล้วนะครับผม ก็ใช้น็อตล็อกเลย คราวนี้เราก็ปล่อยเจ้าไขควงตัวนี้นะครับ มันก็จะไปวิ่งไป ตึงเองนะครับคราวนี้ เราไม่ต้องไปหยอดน้ำมันเข้าตรงนี้นะครับ เข้าแขนตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราใส่ แม่เหล็กแล้วก็ ใส่ฝาครอบลองสตาร์ทเครื่องครับ ครับตัวนี้ใส่เรียบร้อยนะครับผม ครับประกบฝาครอบตัวนี้ก็ เตรียมตัวลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องติดกาวอะไรเพราะว่าลูกยาง มันยัง นิ่มๆอยู่นะครับผม คราวนี้เราก็จะได้เครื่องยนต์ใหม่นะครับ ที่เงียบแล้วก็ขี่สนุกกว่าเดิมนะครับ โอเคครับ ได้เวลาลองเครื่อง มาลุ้นกันว่ามันจะเงียบหรือเปล่านะครับผม ครับผม ก็เงียบเลยนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรครับผมก็ ถ้าทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ